สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับกระผมอีกหนึ่งคลิป สูตรนี้ เป็นกลุ่ม สามตัวบน มันมาชุดเดียวนะครับ สำหรับกลุ่มนี้ ก่อนชมสูตรนี้กลุ่มสามตัวบน สำหรับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โปรดได้มาฟังคำเตือนของทางช่องกันนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณนะครับ ครับคุณครับสำหรับแนวทางของตัวเลขกลุ่มนี้นะครับมันเป็นกลุ่มเดียวนะครับก็คือชุดเดียวนั่นแหละครับมันมาทั้งกลุ่มนะครับ ก็สองสูตรนะครับมันจะเป็นเลข ได้สามตัวนะครับก็อาจงวดนี้อาจจะมาในชุดนี้หรือยังไงนะครับก็ลองมาพักผ่อนกันหน่อยนะครับคุณครับเมื่อสักครู่ว่าจะหยิบไอ้สูตรสองร้อยกว่าชุดมาให้ดูนะครับว่ามันถูกจริงหรือไม่เราจะทำไปจนกว่านะครับจนกว่านะครับจนกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับคุณครับนะครับเราจะได้ถูกสามตัวตรงๆกันสักทีนะครับ ไอ้ชุดใบนั้นของเรามันก็เข้าโต๊ะนะครับเป็นอ่า คือสามสิบหกชุดนะครับได้ตัวเดียวนะครับท่านก็เห็นอยู่แล้วนะครับ สูตรตัวนี้นะครับเป็นสูตรย้อนงวดนะครับงวดนี้ที่เราจะทำให้ออก สามศูนย์เก้านะครับคุณครับก็คือเราเอาต้องเอางวด หลักหน่วยนะครับนี่คือหลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็มาเอาหลักหน่วยบนหลักหน่วยบนงวดนั้นนะครับเราย้อนงวดหนึ่งงวดนะครับที่มันออกอะไรครับตัวนี้มันออกที่แปดห้านะครับแล้วเราก็มาเอาแปดนะครับหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยล่างหลักหน่วยบนนะครับบวกกันนะครับเราจะได้เลขวิ่งตัวเดียวนะครับตัวเดียวเรามาบังคับนะครับก็เริ่มเกาะคู่กันงวดก่อนมันเข้านะครับแต่มันสะดุดอยู่งวดหนึ่งก็เลยไม่เอาทีนี้ยังไม่สะดุดนะครับก็มาแบบนี้เลยนะครับงวดที่แล้วมันได้สองสี่เลยนะครับสูตรตัวนี้มาประกบนะครับก็ลองมาตามดูหน่อยนะครับงวดนี้ถ้าหากว่าเขายังเดินตัวอ่าต่อนะครับเราได้ตัวเดียวตัวนี้นะครับแล้วมาเข้ากลุ่มกันพอดีเลยนะครับ เราได้อะไรครับเนี่ยแปดกับห้าเราได้สามนะครับเนี่ยคือออกสามเอาเลขตัวเดียวนะครับคุณครับฟันธงเพราะง่ายๆดีนะครับมันหลุดก็คือหลุดนะครับตัวบนสามและตัวล่างนี่เราได้อะไรนะครับ เก้ากับศูนย์ เนี่ยคุณครับมันได้สามตัวเลยนะครับแค่สูตรแค่นี้เองนะครับมันเป็นสูตรกลุ่มเลขของเขานะครับอ่าเดี๋ยวเราวงไว้เลยนะครับ วันที่เราจะเขียนว่ามันออกอะไรนะครับมันออกที่อ่าสามศูนย์เก้านะครับ สาม นะครับศูนย์เก้าอย่างเงี้ยนะครับเขียนตรงนี้เลยนะครับสามศูนย์เก้าอ่านะครับ อ่าแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับ เริ่มต้นกันอีกแล้วนะครับคุณครับเริ่ม คุกกลุ่นกันอีกแล้วนะครับปวดหัวกันอีกนะครับ อยากจะมีโชคอ่ะนี่นะครับห้านะครับมันออกห้าอีกนะครับแล้วมาดูตัวล่างเราได้อะไรนะครับ สองกับสามเนี่ยคุณครับเนี่ยมันเข้าสามตัวอีกเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราวงไว้เลยนะครับมันมัน จริงๆนะครับสูตรถ้าเราเอามาผสมกันนะอย่างงวดที่แล้วเนี่ยอาจารย์ไม่ แม่นะครับตัวเองยังด่าตัวเองเลยนะครับไม่ลงไปได้ยังไงนะครับทั้งๆที่เราได้สี่กับศูนย์นะครับแม่สองกับแปด มันได้แค่สองอ่าสี่ชุดแค่นั้นเองนะครับคุณครับเราก็สามารถจะถูกสองตัวแล้วนะครับ เสียดายจริงๆนะครับ นอนเพอเจอร์เลยนะครับออกไปที่สาม ห้าสองนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเลขมันเป็นกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มนะครับกลุ่มตามที่อ่าเราเขียนโลโก้แบบนี้นะครับคุณครับแล้วมันมาสะดุดงวดเดียวนะครับมันมันไม่เป็นกลุ่มแล้วก็มาออกกลุ่มสามอะไรเลยนะครับดูเลยนะครับ งวดที่แล้วนะครับน่าใจหายนะครับสูตรตัวนี้เอามาประกบกันแบบนี้ อ่าออกที่สามห้าสองนะครับอ่าแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับอ่าที่มันออกสามเก้าสองนะครับมันออกยังไงอีกนะครับดูครับ เราได้เก้า ไอ้นี่ย้อนงวดนะครับหลักหน่วยล่างกับหลักหน่วยบนนะครับคุณครับบางท่านอยากจะได้สูตรไปใช้ได้อะไรครับสองกับสามอีกเห็นไหมครับเนี่ยไอ้นี่หลักแสนกับหลักหมื่นนะครับและเลขท้ายเนี่ยไหมครับมันเข้าสามตัวอีกนะครับ แหมนะครับแล้วทำไมจับช้าเหลือเกินนะครับสูตรบางสูตรเนี่ยคุณครับ มันเป็นขุมทรัพย์ของเราเลยนะครับ เนี่ยถ้าเราไม่ไม่เอาสามตัวมันก็จับเก้าสองแล้วก็เก้าสามมันก็ออกอะไรครับสามเก้าสอง เนี่ยมันแบบนี้นะครับสูตรทุกสูตรนะครับคุณครับถ้าเราใช้ผสมกันบางทีเราผสมกันงวดที่แล้วก็ถูกนะครับไม่ใช่ว่าไม่ถูกนะครับแต่เราไม่เอานะครับเอาแปดแหม มั่นใจแปดเหลือเกินคุณครับแหมนะครับทำให้เราพลาดนะครับห้าเราวิ่งสี่นะครับสี่แปดสี่สองไม่เอาดูครับสองกับแปด นี่คือดวงจริงๆนะครับดวง นะครับ อาจารย์เนี่ยถูกแน่นะครับอาจารย์ถูกแต่คุณคุณอยากให้คุณถูกกันนะครับ หนึ่งกับสองเนี่ยคุณครับเนี่ยมันออกสอง สี่ หกนะครับเนี่ยมันติดตัวเดียวอ่านะครับมันติดตัวเดียวหนึ่งก็ไปล่างที่จริงมันต้องออกสอง สอง หนึ่งอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้นะครับก็ไปล่างนะครับก็ออกที่ เก้าหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งเราก็ถูกกันตึมเลยนะครับเก้าหนึ่งอาจารย์ถูกเยอะเลยนะครับเพราะเราเล่นบนแต่เราเล่น เอ็น สาม นะครับเราก็เป็นผลพลอยได้ อ่าออกที่อะไรครับสอง สี่ หก อ่าแล้วมาดูงวดที่ผ่านไปนะครับว่ามันได้ยังไงกลุ่มของเขาเลยนะครับเนี่ยมันกลุ่มแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยสามตัวกลุ่มสามตัวกลุ่มสามตัวกลุ่มนะครับอ่าตามตามโลโก้เลยนะครับมันเป็นกลุ่มสามตัวแล้วงวดที่แล้วมันก็กลุ่มสามตัวอีกโอ้โหนะครับใจหายอ่านะครับมันสะดุดแค่งวดเดียวงวดเนี้ยนะครับมันได้ตัวเดียวอย่างเงี้ยแล้วมาดูนะครับเราได้อะไรครับเราได้สอง อ่านี่นะครับนี่หลักหน่วยนะครับเนี่ยหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยย้อนงวดนะครับงวดก่อนที่มันออกศูนย์หกนะครับแล้วก็มาเอาหลักหน่วยที่มันออกสองสี่หกนะครับคุณครับเนี่ยมาทำนะครับแล้วนี่ก็คือหลักแสนหลักหมื่นแล้วก็เลขล่างนั่นนะครับที่เราใช้ทุกงวดนะครับได้สาม กับสี่เนี่ยคุณครับเห็นไหมครับเนี่ยมันดึงกลุ่มหมดเลยนะครับ คือดึงกลุ่มสามตัวสามตัวอยู่อย่างแค่นี้นะครับสามตัวอยู่แค่นี้ เจ้าบุคุณเหนือนะครับเลข คุณครับเนี่ยดูนะฮะถึงเราจะไม่ถูกตรงยังไงก็แล้วแต่นะครับอ่ะเราจะจับสอง สาม สอง สี่แล้วไปเอาสาม สี่ตัวเดียวเพราะรู้ว่ามันตั้งสาม สี่ ทีนี้ศูนย์กับสี่เขาไม่มาด้วยกันน่ะมันได้สี่กับศูนย์นะครับงวดที่แล้วอ่ะก็คิดว่ามันมาด้วยกันเพราะศูนย์มันโอ้อยู่ในหลายสูตรเลยนะครับ ออกไปที่สาม สอง สี่อย่างเงี้ยคุณครับเนี่ยเราจับสอง สาม สอง สี่เราก็เรียบร้อยเลยนะครับแล้วเลขมันดึงกลุ่มกันแบบเนี้ยถ้าเราสูตรนี้เรามาเราก็สว่างแล้วนะครับว่าเออเลขมันดึงกลุ่มตลอดนะครับงวดนี้ไม่ได้ดึงกลุ่มมันไม่ออกเพราะมันเลขแค่สองตัวงวดนี้สามตัวได้เลยก็เอาอย่างนี้มาสักแล้วเรื่องไปแล้วนะครับคุณครับเราก็พอที่จะมีโชคมีสตุ้งสตังกันขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ แม่ตามไม่ทันจริงๆนะครับคุณครับงวดนี้นะครับหนึ่งสิงหาคมหกแปดลองลุ้นดึงกลุ่มสูตรนี้ดูนะครับ อ่ามันมันแปลกนะครับมันได้แค่สองตัวเหมือนกันกับตัวนี้นะครับก็กลัวมันจะไม่ออกสามตัวนะครับเราได้อะไรครับเราได้ห้าเนี่ยครับห้าเนี่ยนะครับห้า นี่นะครับหลักหน่วยย้อนงวดนะครับคุณครับห้าแล้วตัวล่างเราได้อะไรครับ เราได้สี่ กับห้าเนี่ย เกินหกของเรามันเบิ้ลมันไม่มาเนี่ยมันมาแค่สี่กับห้าอย่างเงี้ยอ่านะครับเราก็ไม่มันแหมนะครับมันน่าจะ ยังไงยังไงก็นะครับได้โปรดใช้พิจารณญาณในการชมนะครับเลขเขาออกตัวเก่าๆอยู่ตลอดนะครับเดี๋ยวนี้อ่านะครับเอาสองกับสามมาอย่างเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาสูตรวิ่งอีกสูตรหนึ่งมาให้ดูนะครับว่าโอ้โหมันถูกจริงๆถูกจังๆนะครับถูกแล้วถูกอีกตลอด เนี่ยนะครับมันได้ห้า สี่หรือสี่ ห้าและทีนี้มันดึงกลุ่มดึงกลุ่มจากชุดไหนนะครับเดี๋ยวอาจจะลองทำให้คุณดูสักสองอ่าสองชุดนะครับคุณครับถ้าหากว่ามันยังดึงกลุ่มกันแบบนี้นะครับถ้ามันไม่ออกอ่าสองตัวนะครับมันออกสามตัวก็ลองมาดึงกลุ่มเขานะครับ อ่าดูนะครับเราจะใช้ตัวไหนมาตั้งนะครับอ่าเดี๋ยว อาจารย์จะเลื่อนตัวนี้ขึ้นไปนะครับเราทำตรงนี้เลยนะครับคุณครับอาจะได้เห็นเห็นง่ายๆเลยนะครับเราได้สี่กับห้านะครับคุณครับเรามาดูนะครับทีนี้นะครับเราจะใช้เลขท้ายอ่านะครับเลขท้ายงวดนั้นที่มันออกเก้าหนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมานะครับเนี่ยเก้าหนึ่งตัวนี้นะครับเก้าหนึ่งนะครับงวดนี้มันอ่าเลขท้ายมันสองหกนะครับอ่าเราเอาเก้าหนึ่งมาตั้งนะครับดูนะครับ อ่าเก้าเขียนตรงนี้เลยนะครับมาให้มันเป็นหลักฐานไว้ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเก้าหนึ่งอ่าเราเอานี่ไปบวกกันนะครับเราได้ศูนย์นะครับเนี่ยแล้วตัวนี้งวดที่จะออกวันที่หนึ่งสิงหานี่นะครับ สองหกเลขท้ายนะครับอ่าเราบวกกันได้ แปดนะครับอ่าเราดูทางวิ่งของตัวเลขเขานะครับมันมันบีบบังคับอย่างนี้จริงหรือไม่นะครับมันได้สามตัวแต่ไอตัวนี้มันได้สองตัวงวดนี้ถ้ามันเข้าสูตรนี้เราก็จับไปแค่สองตัวด้วยนะครับเดี๋ยวเกิดมาสองตัวสี่ ห้า สี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราได้หนึ่งอ่านะครับกับศูนย์นะครับเนี่ย อ่านะครับเราก็หนึ่ง หนึ่งไม่มานะครับเลขมันเรียงสอง สาม สี่เนี่ยนะครับคุณครับเนี่ยมันออกสอง สาม สี่ใช่ไหมครับเนี่ยมันออกอย่างเงี้ยนะครับมันออกสามหลักร้อยแล้วก็สอง สี่งวดนี้นะครับขอให้มันดึงกลุ่มไว้อย่างเงี้ยเหมือนเดิมนะครับ แปดกับสี่เราได้อะไรครับ สอง เนี่ยสาม สี่ ห้า มันจะมาทั้งกลุ่มไหมครับมันจะมาทั้งกลุ่มอีกหรือเปล่านะครับมันแบบนี้นะครับคุณครับมันจะง่ายเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยบางท่านก็คิดว่ามันง่ายเกินไปซะละมั้งนะครับอ่าแล้วทีนี้เราจะมาดูนะครับเราจะใช้เลขล่างนะครับ อ่าเลขอ่ามันบังคับตัวนี้ได้ยังไงนะครับก็ดูนะครับ ตรงนี้ไม่พอนะครับมันยาวเดี๋ยวหากระดาษยาวๆเอาเอาตรงนี้ก็ได้นะครับเอาตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่าให้มันตรงกับตัวนี้นะครับก็คือทีนี้เราจะใช้อะไรครับเราจะใช้หลักแสนนะครับหลักแสนอ่างวดที่ออกเก้าหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือเก้าสี่นะครับอ่าเก้าสี่ตั้งนี้เลยนะครับ เก้าสี่นะครับแล้วก็ไปเอาเลขท้ายสองตัวที่มันออกเนี่ยนะครับนี่นี่นี่อ่าหนึ่งอ่าเก้าหนึ่งเนี่ยนะครับอ่างวดนี้นะครับหลักแสนอ่าหลักแสนกับหลักหมื่นมันสองสี่นะครับไม่ใช่หลักหน่วยสิบนะครับหน่วยสิบมันออกอ่าตัวนี้สองสี่มันเหมือนกันนะครับดูเรียงเบอร์นะครับคุณครับอาจารย์ยังไม่ได้ไปซื้อเรียงเบอร์มาเลยนะครับ ก็คือสองสี่นะครับหลักแสนหลักหมื่นแล้วก็เลขท้ายก็คือสองหกตัวนี้นะครับสองหก อ่าลองดูนะครับเราได้อะไรครับแปดกับห้าอ่านะครับเราวิ่งที่อะไรครับสาม สี่เนี่ยนะครับสามกับสี่อ่านะครับแล้วมันไปจบที่ไหนนะครับเนี่ยไฟอ่าไฟสูตรสูตรตัวนี้นะครับเห็นไหมมันสอง สาม สี่อยู่แค่นี้ตัวนี้มันต้องเดินไม้ครบสิบหลักเขานะครับคือ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองเห็นไหมครับเนี่ยนี่นะครับเนี่ยก็คืออ่าสามหลักร้อยนะครับสามแล้วก็ตลบขึ้นไปนะครับสี่อ่าสาม สอง สี่งวดนี้นะครับถ้าหากมันยังออกล่องดึงกลุ่มอ่าเป็นเลขกลุ่มออกนะครับก็คือสี่ กับศูนย์นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยสี่กับห้าเห็นไหมครับเนี่ยมันมันเหมือนกันมันจะมาหรือไม่ครับเนี่ยแบบเดียวกับตัวนี้เลยนะครับทุกอย่างอันนี้เลขคนละชนิดนะครับอันนี้เฉพาะเลขล่างนะครับอันนี้ทั้งเลขหลักแสนหลักหมื่นนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง อ่านะครับสองเนี่ยมันต้องจบที่สามใช่ไหมครับสี่กับสามเนี่ยนะครับ ก็ถ้าหากว่ามันยังออกล่องของเขาก็สามหลักร้อยใช่ไหมครับเราก็ต้องตั้งสี่หลักร้อยอย่างเงี้ยนะครับสี่แล้วก็เอาตัวตลบขึ้นไปนะครับก็คือ สาม ห้า อ่านะครับ ไม่รู้ว่าสูตรไหนนะครับถ้าหากว่าสูตรดึงกลุ่มของเรามันยังเป็นแบบนี้ได้นะครับคุณครับก็ลองลองพิจารณาดูนะครับถ้ามันยังแม่นะครับมันน่าจะดึงกลุ่มให้เราแบบนี้นะครับสามตัวแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยสามตัวนะครับสามตัวง่ายๆสามตัวง่ายๆ แล้วก็มาสองตัวงวดเดียวนะครับเนี่ยสองตัวออกสองสี่หกแล้วก็มาสามตัวอีกเลยนะครับ แม่สูตรแบบนี้นะครับคุณครับอาจารย์นี่พยายามนะครับพยายามจ้องนะครับพยายามจ้อง จ้องแล้วจ้องอีกนะครับเมื่อไหร่ไปจ้องไอ้หนึ่งสามห้าคุณครับปิ๋วเลยนะครับงวดที่แล้วนะครับก็ไปเลย ไปตามลมตามแรงเลยนะครับเพราะเลขมันออกหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนี่ยอย่างนั้นน่ะมันน่าจะออกนะครับแต่แล้วก็ไม่ออกมาออกตัวเก่าๆเลยนะครับเห็นไหมนี่ออกเบิ้ลเรียงอย่างเงี้ยนะครับเพราะอาจารย์ยังเขียนโลโก้เลยนะครับว่าเลขงวดนี้มันเบิ้ลนะครับมันตกเบิ้ลไม่ทราบว่ามันจะเบิ้ลแบบนี้คิดว่ามันจะเบิ้ลคู่ก็เก้าเก้าห้าแล้วครับก็ไปเลยนะครับก็ไปออกนู่นนะครับอ่าอะไรนะครับไปออกข้างหน้านะครับเรียกเลขเลขเลขหน้าใช่ไหมครับเก้าห้าเนี่ยนะครับแล้วก็สี่ศูนย์แปดนะครับก็ทั้งเลขหน้าเลขหลังเจ็ดหนึ่ง สามหกอะไรของเรานะครับสี่สามหกอ่ะนะครับ ก็นะครับมันเป็นเลขอ่า อ่าที่เราได้เขียนว่ามันเป็นเลขกลุ่มนะครับคุณครับสูตรนี้มันเป็นเศษสูตรกลุ่มนะครับเนี่ยถ้าเราทันนะครับถ้าเราทันนะครับงวดที่แล้วเนี่ยนะครับถ้าเราเอาตัวนี้นะครับมาทันอย่างเงี้ยอาจารย์นี่ทำมาไม่รู้สูตรพวกนี้นะมันค้างอยู่แล้วนะครับคุณครับไม่ใช่จะเพิ่งเจอนะครับสูตรพวกนี้เราค้างไว้ตลอดนะครับคือตัวไหนที่มันจะประกบกันถูกหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับพอมาดูนะครับอ้าวนี่มันดึงกลุ่มกันแบบนี้นะครับงวดนี้ก็เลยคิดหวังว่าว่านะครับมันคงจะเป็น ลักษณะนี้นะครับคุณครับแม่ถ้ามันเป็นสามตัวให้เราแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยสอง สาม สี่ เก้า สอง สามเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยก็ถูกสามตัวถึงเราจะจับหลักหน่วยสิบไม่ถูกก็ยังดีใช่ไหมครับยังดีเพราะเราเข้าสามตัวงวดที่แล้วก็ไปเข้าแค่สองตัวแทนที่นะครับตัวหนึ่งเราวิ่งสี่ตัวเดียวนะครับอีกสูตรเนี่ยเนี่ยเออก็สูตรตัวนี้แล้วนะครับเนี่ยเราไปเอาอ่าตัวนั้นเราได้อะไรครับ อ่าสองกับแปดงวดนี้ตัวนั้นได้หกคุณครับหกหก มันไปคนละรูปแบบเลยนะครับหกหกหรือมันจะมาสี่ห้าหกมันหกหกมันเบิ้ล อ่าเลขเบิ้ลนี่โดยมากมันมันจะชอบหายนะครับหรือไม่หายเพราะไม่มีตัวเลือกนะครับมันก็แทนก็คือตัวหนึ่งเป็นเลขหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เกิดความมั่นใจนะครับถ้าหากมันยังเป็นเก้ากับสี่อ่าสองกับแปดอย่างเงี้ยโอ้โหเราชอบเจ็ดกับสองมันก็ออกตลอดเลยนะครับคุณครับงวดนี้ก็เลยนำสูตรนี้มาให้อ่าท่านเป็นการอ่าพักผ่อนกันก่อนนะครับคุณครับอย่าเพิ่งเคร่งเครียดอะไรมากเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับไปไหนมาไหนก็โปรดระมัดระวังนะครับพายุมันโอ้โหมันรุนแรงจริงๆนะครับที่บ้านนี่ก็มีแต่ลมนะครับคุณครับเรียกว่าสังกะสีนี่อะไรไปว่อนเลยต้องหาอะไรทับเลยนะครับคุณครับไม่ได้เลยนะครับเออนะครับมันมาทีนึงเนี่ยมันรุนแรงจริงๆเพราะอาจารย์เคยเล่าให้ฟังอยู่แล้วนะครับมันหอบคนขึ้นไปนะครับหอบขึ้นลอยขึ้นไปแล้วไปตกลงมาในใส่สังกะสีนะครับคุณครับตายเลยนะครับก็คือ เสียชีวิตเดี๋ยวนั้นเลยนะครับเลือดออกเยอะนะครับเพราะสังกะสีมันบาดนี่ครับคุณครับต้องระวังจริงๆนะครับเพราะตอนนี้นะครับ อาจารย์ก็เป็นห่วงนะครับทุกๆท่านนะครับ สูตรหวยทุกสูตรนะครับที่ทำออกไปนะครับคุณครับก็ยังไงก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณนะครับเอาไว้ก่อนนะครับ หากว่ายังไม่แน่นอนใจนะครับมันยังไงงวดที่แล้วเขาบอกว่าสี่ดับนะดับหลาย <laughs> สำนักเลยนะครับอาจารย์เปิดไปเจอบางครั้งทีนะครับว่ามาเจอศูนย์ศูนย์เราวิ่งด้วยโอ้โหก็เลยไปเลยนะครับไปไม่กูไปไม่กลับนะครับก็คือไปแบบลิ้วลิ้วลิ้วจนแหม คุณครับก็ไม่อยากจะนะครับอ่านั่นตัวเองนะครับคุณครับมันมันโชคจริงๆนะครับเราได้สี่วิ่งนะครับสี่ตัวนี้แปดกับสองมาตัวหนึ่งนะครับแปดกับสองมาตัวในสูตรตัวที่เราใช้ทุกงวดว่าจะหยิบมาตรงนี้ก็ไม่ได้หยิบนะครับตรงนี้ก็มาอัดไกลนะครับนะครับห่างจากรถลาหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นมันเสียงมันจะดังตลอดนะครับท่านก็ฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับก็มันเป็นเลข กลุ่มนะครับคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับกลุ่มมันมาแบบนี้นะครับมันจะอยู่หรือไม่นะครับไอ้นี่เราใช้เลขเลขล่างนะครับเนี่ยบวกแล้วก็เพิ่มนะครับมันได้สอง สาม สี่ตัวนี้ก็เลขล่างนะครับมันได้สาม สี่ ห้าตัวนี้เลขหลักแสนหลักหมื่นเลขท้ายมันได้อย่างนี้เลยนะครับเหมือนกันทุกอย่างมันจะเป็นไปได้หรือไม่นั้นนะครับก็นะครับมันแล้วแต่โชคของเราจริงๆนะครับก็ตามกันไปเรื่อยๆนะครับคลิปหน้าก็จะทำเลขล่างที่มันออกสองหก ท่านเปิดดูหรือยังครับ ในคลิปที่ว่านำสูตรที่ถูกนะครับมาให้ดูทุกชุดนั่นแหละครับอาจารย์เน้นเลยนะครับว่าสองหกสี่มันออกไปแล้วมันก็เหลือแค่ศูนย์ สอง หกกับหนึ่ง สอง หกเท่านั้นเองนะครับท่านก็ถูกนะครับอาจารย์ไม่อาจารย์ไม่ถูกนะครับไอ้สองหกนะครับไม่ถูกนะครับก็ด้วยความสัตย์จริงนะครับคุณครับเราไม่ชอบนะครับเราไปชอบเจ็ดหนึ่งมันก็ออกตัวแทนนะครับแต่อาจารย์ถูกตรงก็เห็นอยู่แล้วนะครับก็นะครับก็แทบไม่ได้ทุนนะครับคุณครับครับสำหรับคลิปนี้จากลาท่านเพียงเท่านี้สวัสดีขอบพระคุณมากครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับกับผมเสมอนะครับอาจารย์จะไม่ลืมเลยนะครับมีสิ่งใดดีๆนะครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งนะครับคุณครับเราจะได้ร่วมกันลุ้นถ้าหากเขาออกเต็มรูปแบบเมื่อไหร่นะครับสลาก เอ็น สาม สวัสดีครับ